สวัสดีครับเพื่อนๆกดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วก็ กดไปที่ช่องจะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วเลือกดูคลิปต่างๆ สองร้อย กว่าคลิปได้เลยนะครับ ช่องนี้ จะเป็นการตามหาเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊กและนี่ครับ เหรียญ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษแท้ ราคาเปิด สามร้อยสี่สิบห้า ปิดลงที่ศูนย์ ก็คนแรกต้องสตาร์ท สามร้อยห้าสิบ บาท สามร้อยหกสิบ สามร้อยเจ็ดสิบ ไปเรื่อยๆ ภายในบ่ายสอง ครึ่งนะครับ วันที่ หก เดือน หก ปี หกสี่ คือวันอาทิตย์พรุ่งนี้นะครับ จะปิดที่บ่ายสองครึ่ง ใครจะได้เหรียญนี้ไปส่ง ห้าสิบ บาทนะครับ มาดูกันครับเพื่อนๆ ว่าผมชอบเหรียญแนวดีบุก เพราะเวลาปั๊มมาเสร็จมันจะมีผุมีก่อน นี่คือเสน่ห์ของดีบุกนะครับ เพื่อนๆดูกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดครับ ให้เวลากดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ และเพื่อนๆจะแคปภาพเอาไปขยายดูเองก็ได้นะครับ หรือจะเอาไปปริ้นภาพที่ร้านกล้องถ่ายรูป ก็ได้ ดูนะครับ เอาใจแฟน ช่อง YouTube ผม เห็นไหมครับเพื่อนๆ ขอบขอบมันน่ะมันจะผุจะก่อน แม้แต่ผิวด้านซ้ายฉากหลังอ่ะก็ผุก่อนนะครับ ยิ่งด้านล่างนะยิ่งผุก่อนมากๆเลย ทีนี้ผมจะมาให้ดูด้านบนนะครับ ขยายให้เต็มสุดเลย เห็นรอยผุก่อนไหมครับ ทั้งคอทั้งแก้มนะครับ อ่า ไหล่ ไหล่ด้านซ้ายสังเกตครับ ไหล่ด้านซ้ายที่มีผ้าจีวรนะครับ ตรงมือที่ยกขึ้น หรือว่าฉากด้านซ้าย ด้านขวาของของไหล่พระ ว้าว มันจะมีรอยผุก่อน นี่ นี่ นี่คือความสวยงามนะครับ นี่คือความสวยงามของเหรียญดีบุก มันเป็นเสน่ห์นะครับ ทุกเหรียญ ผมมีเหรียญหนึ่งบาทตาแผ่นดินดีบุกนะครับ แล้วก็มีรอห้านะครับ ช้างสามเสียน รอสอหนึ่งสองเจ็ดดีบุก แล้วก็มีเหรียญสลึงรอห้าดีบุกนะครับ ก็สุดยอดครับ ทีนี้เรามาดูเหรียญนี้ครับ ให้เวลา สาม วินาทีกดหยุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดครับเพื่อนๆ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็แคปภาพเลย เอาไปขยายดูเองนะครับ หรือจะปริ้นภาพไปที่ร้านมือถือนะ แล้วก็แคปภาพแล้วก็ส่งเข้าไลน์เจ้าของร้านกล้องถ่ายรูป เดี๋ยวเขาก็ปริ้นมาให้เรา ดูให้ดีนะเพื่อนๆ เวลาเราปิดเปิดไฟครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เวลาเราปิดเปิดไฟ ปิดเสร็จแล้วไฟมันมืด เรายังเห็นเหรียญอยู่ทั้งๆที่มันมืด เพราะว่า มันเป็นภาพที่ถ่ายแล้วมีแสงจากไฟฟ้าจอมือถือเนี่ยโผล่เข้ามา ทำให้แสงมันออกจากมือถือหรือว่าทีวี ทำให้เหรียญที่เราถืออยู่ เหมือนเราถือเหรียญจริงๆแล้วมันมีน้ำหนักอะ่ะ ผมพลิกซ้าย ผมพลิกขวา พลิกซ้าย พลิกขวา พลิกซ้าย พลิกขวา เห็นไหมครับเพื่อนๆ มันเหมือนเหรียญมันวางบนมือเราเลยด้วยน้ำหนักของมือถือ แล้วเราไม่ต้องใช้กล้องนะครับ ห้องมืดๆแบบนี้ ขยายดูครับเพื่อนๆ เราอยากดูส่วนไหนเราขยายดูเลยครับ โอ้โห เห็นไหมครับ ดีบุกมันจะผุจะก่อนอย่างเงี้ยครับ นี่คือเสน่ห์ของดีบุกครับ ไปต่อครับเพื่อนๆ อยากหยุดตรงไหนกดหยุดดูเลยครับ ผมเลื่อนให้สามวิ ไปต่อครับเพื่อนๆ เป็นไงครับ ผุก่อนสวยเลยใช่ไหม แล้วย่อลงได้ อ่า ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับ แล้วผมจะหาเหรียญสวยๆแปลกๆหายากจากทั่วโลกมาให้เพื่อนๆชมกันอีกอย่างแน่นอนนะครับ เหรียญญี่ปุ่น เหรียญอียิปต์ เหรียญอะไรมีเต็มไปหมด กดดูที่ช่องได้เลยนะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย